สวัสดีครับ ขออาจารย์ลุงแนะนำตัวนะครับผม
ครับสวัสดีครับผมลุงตะวันหอมทองบ้านเลขที่ สี่สิบแปดหมู่เจ็ดบ้านทุ่งบัวทองตำบลคำนาดี อำเภอเมืองจังหวัดบึงกาฬครับ
อ่าได้ยินว่าอาจารย์ลุงป่วยเป็นหยังครับผม
เป็นริดสีดวงครับเป็นริดสีดวงมาก่อน
มีสะดวกอาการเป็นยังไงครับผม
มันปวดหมด ตั้งแต่ลำไส้มาหัว มัน
อืม
ปวดแห้ง และท้ายมันก็เลือดไหลออกมานะครับ
ก่อนหน้านี้ไปรักษาจาก ไปหม่องใดมาเนี่ยครับเนี่ยรักษา
ไป หาซื้อยาตามร้าน ขายยาคลินิกนะครับ มากินมันก็เศร้าเป็น กินมื้อนี้มันก็เศร้า
เศร้าแน่บ่เศร้าแน่เด้
ครับครับ
บ่เศร้าเนาะ
เศร้าแน่เศร้าแน่
ก็คือแล้วอาจารย์เป็นมาจักปีครับผม
ห้าหกปีแล้วครับ
อ่าหกปี บัดทีนี้เป็นจังไดจังบ่รู้จักกับยายงเฮิงครับผมเนี่ยยาตัวนี้พระเอกของเฮา
มีคนแนะนำมาครับ ซื้อ
ครับผม
กินยา มาลองซิเบิ่งกับขวดน้อยนะครับ ก็
ครับผมอ่ะกินเรารู้สึกเป็นจังไดครับผม
มันไล่ตัวแล้วครับมันไล่ปวด
อะไร
คือดากเขาสิหลุดออกมันปวดแห้ง
อ่าแห้งกินแห้งปวดนั่นบ่
ครับ
บัดทีนี้พอปวดแล้วมันเป็นจังไดครับปวดจักมื้อ
ปวด มาสัก สองสามมื้อครับมันปวดไหล่ครับ
สองสามมื้อเออปวดแห้งก็ก็มันบ่มันไหลออกกันเนาะ
มันไหล่ครับ
พอปวดแห้งแล้วมันเป็นจังไดครับบัดทีนี้สามมื้อแล้ว
บัดนี้ บัดนี้ก็ เลยกินมันต้องปวดยังกินกินลงไปมามัน ยุบเขาพ่อเขาเลยครับ
โยบเล่นมาครับพออ๋อพอ
ครับ แล้วก็เลยกินขวดใหญ่ไล่ไปต่อไปต่อสา
ครับผม
หก
อ๋อ
ขวดใหญ่ครับ
ฮานี่พอกินไปเรื่อยๆมันมันเป็นจังไดครับเศร้าเลยไปเรื่อยเตะ
เศร้า
เศร้าเจ็บเศร้าปวด
ครับ
เป็นปกติไปเรื่อยบ่
ครับเดี๋ยวนี้เป็นปกติ
เออ ตอนนี้เศร้าเศร้ามาจากปีแล้วครับผมเนี่ย
มันได้ เป็นปีแล้วครับเศร้า
ช่วงนี้ก็บ่บ่บ่ค่อยได้กินยาปานใดเนาะ
ครับ
เพราะมันเศร้าแล้วเด้แม่นบ่อ๋อ ครับผมนี่ครับพระเอกของเฮายงเหิง
สวัสดีครับ
ครับผมขอบคุณอาจารย์ลุงที่มาแบ่งปันประสบการณ์ครับผมครับขอบคุณครับผม